สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณเมธสงกรานต์ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความว่า แม่แหลมกกอกขอพูด ชาวบ้านส่วนน้อยได้ประโยชน์จากพญานาค ถามกับแค่เด็กคนเดียวที่แม่เขาถอยจากยูทูบเบอร์ห้ามทำไมถึงห้ามรำ แม่แหลมไลฟ์สดพูดถึงประเด็นที่จำเลยและพวก ชอบอ้างว่าการมีพญานาคปลาสลิด ผมเรียกเองนะ ทำให้ชาวบ้านกกอกได้ประโยชน์ ส่วนน้อยมากที่ได้ประโยชน์ แม่แหลมบอกว่าถ้าจะบอกว่าชาวบ้านได้ประโยชน์ได้อะไรจากตรงนั้น คนที่ได้ประโยชน์จริงๆทุกคนคงพอทราบ ประโยชน์จริงๆก็คือรำ คนที่รำเป็นใครก็เป็นคนเดิมๆเป็นสิทธิ์ของเขา แต่จะมาอ้างว่าชาวบ้านได้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนั้น แม่แหลมว่ามันไม่ถูกเท่าไหร่เพราะชาวบ้านส่วนน้อยค่ะที่ได้ประโยชน์ พื้นที่ตรงนั้นมีเจ้าของ มีผู้หญิงคนหนึ่ง มาหมู่บ้านของเราบ่อย มีคลิปหนึ่งมาทำพิธีตรงนั้น แต่ไม่ได้มาลบหลู่เขามาบวงสรวง มีคนอยู่ตรงนั้น มาทำลายพิธีของเขา เป็นอีกภาพหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าที่ตรงนั้นมีคนทำตัวเป็นเจ้าของ ไม่พอใจใครก็ไปทำไม่ได้ พวกเราไม่เกี่ยวข้องเพราะเราไม่เคยไปทำอะไรตรงนั้น มีคนพูดล้อเล่นหรือเปล่า ว่าจะจ้างพวกเราไปรำตรงนั้น พวกเราไม่มีมีใครไป จ้างจริงๆก็ไม่มีใครไป ที่มาเล่าเพราะอยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนในหมู่บ้านจะได้ประโยชน์สื่อออกไปว่าชาวบ้านกกอกได้ประโยชน์จากตรงนั้น ได้ประโยชน์ยังไง นางรำตัวน้อยไม่ได้รำ แต่ก่อนมีชาวบ้านของเราเคยไปเป็นช่องตรงนั้น เขาถอยออกมาลูกของเขาได้รำตลอดตอนที่เขาอยู่ตรงนั้น เด็กก็ดีใจที่ได้รำ ลูกของคนนั้น แต่ก่อนเคยได้รำก็เรียกว่าถูกตัดจากการรำตัดหมดทุกอย่างพวกเรามองว่าไม่เป็นธรรมสำหรับเด็ก คุณไม่พอใจแม่ของเด็ก ที่ถอยออกมา แต่แค่ถอยเขาไม่ได้มีอะไรไปกระทบคนที่อยู่ตรงนั้น ฝั่งเราไม่ได้ไปใส่ร้ายใคร มีแต่แม่แหลมที่จะออกมาว่าเยอะ ช่องอื่นเขาก็ทำทั่วไป ลูกเขาไม่ได้รำตรงนั้นตอนแรกๆถามแม่ตลอดว่าทำไมหนูไม่ได้รำ ไม่ได้รำก็น่าสงสารเด็ก เด็กเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย เรียกว่าถูกตัดออกเลย อยากรำต้องเอาใจคนรับงานรำ จะมาอ้างว่าสร้างความเจริญ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านมันไม่ใช่นะ ขนาดเด็กที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย แค่แม่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น เด็กก็ถูกตัดออกจากการรำ ถ้าใครอยากจะรำตรงนั้น ต้องเอาใจคนที่รับงานรำขัดใจเขาไม่ได้ แม้เด็กก็ตามใครอยากรำห้ามมีปากมีเสียง ที่พูดเรื่องนี้เพราะแม่แหลมอยากจะชี้ให้เห็นว่า ชาวบ้านส่วนน้อยที่ได้ประโยชน์จะมาอ้างว่าว่าชาวบ้านทั้งหมดมันไม่ใช่นะคะ ที่เด็กไม่ได้รำคนรับงานรำบอกว่า เอฟ ซี ไม่เอาทำไมล่ะคะ ในเมื่อพวกคุณพูดตลอดว่า คนนี้จะทำให้หมู่บ้านเจริญจะทำให้ชาวบ้านมีรายได้ จะทำสิ่งที่ดีให้กับกกอก ทำไมแค่เด็กคุณถึงไม่ใจกว้างให้เขารำล่ะ เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย น้องก็ไม่ได้รำจนถึงเดี๋ยวนี้ YouTube มาทำคอนเทนต์เรื่องคดีทำให้คนดูเยอะ แม่แหลมว่าดีที่เขาออกมาพูดจะได้วัดกันใครพูดจริงพูดเท็จ แม่แหลมสนับสนุนให้เขาออกมาพูด เครดิตช่องแม่แหลมกกอก จะอ้างว่าชาวบ้านได้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนั้น แม่แหลมว่ามันไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะชาวบ้านส่วนน้อยที่ได้ประโยชน์
ไม่พูด เพราะว่าเห็นว่านั่นมันเป็นรายได้ของคนในหมู่บ้านเรา แต่มาถึงวันนี้มัน มีคนพูดขึ้นมาแม่แหลมก็เลยอยากจะเอามาต่อยอดพูดด้วย ก็เนี่ยค่ะ คนที่ถอยออกมาจากตรงนั้นลูกของเขา ได้ลำจากเคยได้ลำ ก็เรียกว่าถูกตัด ตัดจากการลำตัดจากอะไรตัดหมดทุกอย่างจากตรงนั้นซึ่งพวกเรามองว่า มันไม่ค่อย เป็นธรรมเท่าไหร่สำหรับเด็กนะคะคุณอาจจะไม่พอใจแม่เด็ก ที่ออกมาจากตรงนั้นเขาก็แค่ถอยออกมานะคะเขาไม่ได้มี อะไรที่ไปกระทบกระทั่ง คนที่อยู่ตรงนั้นเขาก็แค่ไม่ได้ไปทำ YouTube ตรงนั้นแล้วมาทำฝั่งอีกฝั่งนึง ฝั่งพวกเรานี่แหละค่ะ ซึ่งฝั่งพวกเรานี่ก็จะเห็นเห็นอยู่นะคะ ถ้าใครติดตามนี่คือไม่ได้มีการไปใส่ร้ายไป ว่าใครนะคะ จะมีว่าพูดบ้างก็มีแม่แหลมนี่ค่ะ ที่ว่าเยอะ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องในหมู่บ้านเยอะ ช่องอื่นเขาก็ทำทั่วไป เราที่ออกมาพูดก็ เรียกว่าคอนเทนต์ของเราตั้งแต่ครั้งแรกคือเราจะเน้นพูดเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้าน แล้วก็เรื่องที่ผ่านมา เราก็จะพูดตรงนี้ ช่องอื่นเขาก็ไม่ค่อยพูดหรอกค่ะ ยิ่งน้องคนนี้เขาก็ยิ่งไม่กล้านะคะ ปรากฏว่าเขาออกมาจากตรงนั้น ลูกของเขา ก็ไม่ได้รำตรงนั้น ซึ่งตอนแรกๆนะคะ น้องนี่จะถามแม่ตลอดเลยว่า ทำไมหนูไม่ได้รำแม่ทำไมหนูไม่ได้รำ ก็น่าสงสารนะคะ น่าสงสารเด็ก คือเด็กเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย ก็เรียกว่าถูกตัด ตัดออกเลย คือถ้าไม่อยู่ตรงนั้น ก็ไม่ได้รำ
เรามาต่อกันที่ทางด้านของลุงจิมิกันต่อนะคะ โดยลุงจิมิก็ได้เกิดเป็นประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะ จากที่ลุงจิมิได้ได้มีการไลฟ์สดพูดถึงรายได้ของตน โดยชาวโซเชียลท่านนี้ก็คือคุณหงเหินเดินดินกินขนม ก็ได้หยิบยกออกเอาออกมาโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความว่า ลุงจิมิออกมาไลฟ์สดช่วงหนึ่งกล่าวว่า อุตส่าห์ได้เป็นตัวแทนขายผลิตภัณฑ์บำรุงหัวใจ บำรุงตับ บำรุงสมอง ได้ขายชิ้นเดียวแล้วเงียบเลยช่วยหน่อย ช่วงนี้ต้องหารายได้เพิ่มรายได้ของ YouTube ลดลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเคยได้เดือนละ สามหมื่น ตอนนี้ลดลงเหลือเดือนละ ห้าพัน นั่นเป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าความนิยมในตัวผู้ต้องหาลดลงอย่างมีนัยสำคัญและต่อจากนี้คิดว่ายูทูบเบอร์จะออกจากกกอกไปหาอย่างอื่นทำมากขึ้น